กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องต่างฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างต่างประเทศนะเจ้านี่เจ้าวันนี้แม่นิดจะปามากินก้อยแหมแล้วเจ้าก้อยขมๆลาบขมๆมันเฮานะเจ้าคลิปนี้จะได้แม่นิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยคนที่บ่กินเนื้อบ่กินดิบด้วยนะเจ้าดูได้เจ้าคอมเมนต์มาได้นะเจ้าเจ้ามากินด้วยกันเจ้าวันนี้ผักเครื่องเคียงมีนี่มะเขือเด็ดจากต้นมาเลยแล้วก็ไอ้อย่างก็ถั่วลันเตาถั่วฝักยาวหอมแดงพริกมะเขือส้มมันเฮานะเจ้ามาเจ้ามากินด้วยกันฮ่าคลิปคลิปนี้ก่อนจะกินเนาะย้อมใจด้วยไอ้นี่ก่อนเนาะกึดอยากหันเปิ้นกินกันปันจะล้ำเนาะแม่นิดลองดูก่อนเนาะอืมมาเจ้าน้ำอมฤตเปิดห้องเนาะมากินด้วยกันเจ้าข้าวเหนียวข้าวเย็นบ่ได้อุ่นเนาะนี่กินตับก่อนก่อนอื่นนี่เพียหั่นก็ตับโชว์ตับพ่อแม่ไปน้องดูก่อนหั่นตับชิ้นน้อยๆเนาะกินด้วยกันเจ้ามะเขืออืมอืมเพียถั่วลันเตาถั่วลันเตาก็หวานหวานเล่นใหม่ๆจากต้นอืมหอมแดงอืมใส่คำใหญ่ๆป่ะ อืม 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 หอมแดง ขึ้นจมูกแล้วหอมแดงเนี่ย ใส่กำใหญ่ๆไปเนี่ย จ้ะ เหยาะน้ำปลาห้า หันช่องอะไรก็ คุณจุ๋ยกินแซ่บแบบนัวๆบ่อยๆเหยาะน้ำปลาห้าเหี่ยวน้อยหนึ่งล้ำ ลองดู ล้ำ เสียงเบาอาบน้ำ มะเขือ อืม ชอบมากมะเขือ ปลูกไม่ได้ใส่ บ่ได้พ่นปุ๋ยใส่ยาหยังปลูกธรรมชาติ อืม อืม เพราะนั้นเตา ลำขนาด ของมัก ที่คนชอบเนาะ นี่เจ้า เดี๋ยวหน่อยหนึ่ง เจ้า สำหรับคลิปนี้ใครฮักใครชอบฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อช่องแม่นิดด้วยนะเจ้า อิ่มแล้วเจ้าคลิปนี้มากิน ลาบขมๆก้อยขมๆสู่ปี้สู่น้องดูนะเจ้า ใครฮักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อช่องแม่นิดด้วยนะเจ้า ไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า มาดูว่าแม่นิดจะมาเยียะอะหยังสู่กิ๋นแหมเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณจ๊าดนักเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า